สบายดีมาวันนี้มาเจอกันอีกแล้วกับ่องสบายฝรั่งเศสเนาะมาสำหรับคลิปวิดีโอนี้กับซิมาวัสู้กันฟังว่าพระเอกนางเอกเจอกันแนวใดเนาะก็คือว่าง่ายๆก็เจอกับพวกฝรั่งได้จังหดเจอกับพ่อของลูกได้จังหดว่าสั้นๆก็คืออันซิคอเราย้อนกลับไปได้น้อยนึงก็คือว่าตอนนั้นหลังจากเฮียนจบหมอป่ายหรือว่าเสง่จบสั้นหมดหมอหมอเจ็ดว่าสั้นๆแล้วกัูหูว่าตัวเองสิบิได้ไปเฮียนอตล้วก็เลยตัดสินใจไปเวียงจันทร์ไปเห็ดเดียกอยู่หรงงานไปเป็นสาวแห่งห้งงานโ้องงานตัดหยิบ แล้วก็จู้ได้ว่าตอนนั้นเฮดเดียนโงงานเป็นอันยูแพนแอคิวซีก็คือกดเครื่องกวดเสื้อผ้าสินวะว่ามีอันบนตำหนิอย่างบดกับทรงกลับมาเขาจะเฮดแล้วก็เฮดเดียนยโงงานได้ประมาณ5หรือ6เดือนหอรือว่าสี่เดือนประมาณนี้แหละแล้วก็เพราะว่ามีเงินเก็บได้น้อยหนึ่งว่าสันสัแล้วก็แต่ชินจาว่าโอเคตอนนี้อ่ะยักไปเหียนภาษาอังกฤษยัก,กหลาภาษาอังกฤษเพราะว่าถ้าบดได้ไปเหียนแด่แต่ก็ยักเอาดีทางภาษาอังกฤษแต่นโปเตเองก็มีพื้นฐานได้น้อยหนึ่งว่าสันสั แล้วก็โอเคตัดสินใจกลับไปลงผาบางไ,<อ>ไปสอกอันเศร้าห้องเพราะว่าบ้านอันนี้อยู่บ้านน้องอยู่เขตน้องเนี่ยเราก็เลยเข้าตรงใดไปเฮียภาษาไปเฮียภาษาอังกฤษตรงใดเข้าไปในตัวเมืองลงผาบางกันเลยตรงใดไปซอกอันเศร้าห้องอยู่สัญชาตก็คือตอนนั้นจืจอได้่าเศร้าห้องอยู่เดือนสามแสนเป็นห้องนำนอกเชาอยู่กับเอลยสองคนแล้วกัเนเฮียนไปเหียนมาวันนี้หนึ่งเดือน หนึ่งเดือนแล้วมีแต่นอนท่าเขงเหียนนั่นแหละมีแต่นอนท่ามือแหลมมีแต่นอนกินนั่งกินนอนกินท่าไปเหียนมือละซูมง้งซูโม,ม่มันละโบวัยแบบนี้แต่ประมาณครึ่งเดือนหรือว่าเดือนหนึ่งสิแล,ะกะกะละ้วก็เลยบบวัยเพราะนี่มันมันเงินมันสีเมิดเงินเก็บของกันซีเมิด,ด,ดมสิพ่อแม่กันส่งมากับโบวแล้วก็โอเคตัดสินใจพากันไปสองเฮดเบียกแล้ววันนี้อันแล้ววันนี้บังเอิญมาได้ไปเฮ็ดเวียร,อย,ยรอ,ยอยู่อันหานอาหารอันแขมคอมันเป็นเคสที่อันต้องได้ใส่ภาษาอังกฤษอันหนึ่งหนซแ่งว่ะจัน็วีก้ทรเค แล้วปันี้เฮียนไปมันก็มันก็โบได้ไปไปมาหมามยังมันก็โบได้ภาษาอังกฤษหอกก็บได้บได้ดีขึ้นสินะก็เลยอาจารย์ที่สอนภาษาอังกฤษล่ะอยู่ในในสูตรล่ะแนะนำ่าโอเคถ้าเจ้ายักอันใดภาษาอังกฤษว่าจะต้องอันเบาจะต้องเบาต้องลมต้องฝึกกับเจ้าของภาษาสิเนี่ยแล้วก็เลยมาคิดโอ้ยสิไปลนลมกับเจ้าของภาษาอยู่ใส่น้อแเมนอยู่เห็ดเบกอยู่หันอาหารกัน ลูกค้าที่เข้ามักกับเขากับบได้ลงเขาหลายสิเขากับเราแต่เรื่องอาหารเมนูอาหารทักทายแคำสบายดีอาสิซื้อธรรมดามันภาษาอังกฤษมันกับบได้หลรายคืนแล้วก็แล้วกับบงเอ,อิญมีมูคนหนึ่งที่อันเหียนอยู่ในห้องเดียวกันละ่ะเราแนะนำอะเอ๊ะนี่ไปอันเข้าไปในแอปหาคู่ค่นนี้แอปหาคู่ไปอินเ,เทอร์เน็ตมีแอปมีหลายแอปแอปหาคู่ละ่ะทีมีหลายแอปละ่ะ ถ้าจะรุมกับฝรั่งละไายอันนี้ก็โอเคดาวน์โหลดแอปมาเสิร์ชว่าแอปหาคู่สินะหาคู่เป็นภาษาภาษาไทยสินเนี่ยเสิร์ชไปแอปหาคู่แล้วมันก็มีเอามาไลยาอันนี้จืดใว่าแอปโบจือซื่อแต่อัน,นจือได้ว่ามีกามหัวใจสีแดงสองแต่มบมหูงซื้อว่ามันก็หลายปีแล้วเจ็ดแปดปีมาก่อนเนาะลืมแล้วก็อันอันนี้ก็ดาวน์โหลดมันก็แม่นแท้ๆมีฝรั่งมีแต่ฝรั่งเต็มอันแอปตัวนี้มันซีบอกพีกัดของเฮาหลังๆแล้วก็มันสมมุติเขาเป็นผู้หญิงมาสิลอง อันแอปตัวนี้มันสแกนอันผู้ชายที่อยู่อันอมแอมค่ะที่อยู่หม้อเฮาสรนแสที่อันโลเคชั่นหม้อหมกันนะัระแสถ้ามาขึ้นอยู่หน้าแอปของเฮาแต่ว่าสมมุติถ้าเฮายยกอันลงกับอันผู้ชายอยู่ตามประเทศแถๆก็ไดกันเฮาก็เสิร์ชประเทศนั้นแล้วเฮาก็อันค้นหาแล้วมันก็สิขึ้นมาแล้วมันก็สิมีบอกว่าเจาอันต้องการผู้ชายอายุเท่าใดาทหาทดจังอซีน่ะมันเป็นประมาณนี้เนาะ แล้วโอเคอันนี้เราข้าวๆสันทัดแล้วอันนี้ตั้งแต่นั้นมาอันนี้แล้วเป็นจุดเริ่มต้นที่นั่งอันนี้แบบได้ลมกับฝรั่งแล้วกับบุคคลว่าสีได้ผัวฝรั่ง <c ười> อกเคยคิดมาก่อนอันเพราะว่าอันนี้แล้วตอนนั้นเป็นคนเห็ดเป็นคนเก่งว่าสันทัเห็ดเบียงยังกระไดเหมว่าสันทะเห็ดเบียงยังกระไดเหมือบอติโบหิเบียงยังก็คือเราอันนี้เคยมีความฝันเราโอเคยักเป็นมแม่เลียงเดียวยักมีแต่ลูกไปยักมีผัวนะเพราะว่าเฮามีเงินแล้วนั่งกระไดมีแต่ลูกก็สีแล้ว อนเน็ตเวียเราล,าล,าลมกันกับมูสิแหละฮั่นแหละอันนั้นเป็นจุดเริ่มต้นที่อันนี้แบบได้ลมกับฝรั่งว่าจั่นจ้าหลังจากนั้นก็แต่ชินจะออกจากเบียริวอันลงพระบางเพราะภาษาอังกฤษโอเคได้หน่อยหนึ่งว่าจั่นจ้าอันเหี่ยนกับโบหัเหี่ยนกับโบหัวหยุดตอนใดหยุดไปเลยแล้วก็ไปเวียงจันท์อีโบหูวตอนนั้นอยู่ในหัวเป็นอย่างหัวเราคิดแบบเป็นวัยรุ่นน่ะเนาะวัยรุ่นแบบยักหลอย,ยักเทียาา่ยวว่าจั่นจ้าโอเคมีเงินแล้วก็ยักไปว่าจั่นจ้าไมีเงินแล้วก็ ยักก <formation jin x 2> ็ไปเวียงจันท์อีกก็ไปเวียงจันทร์แล้วก็ไปอยู่น้ำเอือยแล้วเอือยเห็ดเวียอยู่อันห้องงานเจรนายเพชรไปสักกไปเห็ดเวียอยู่โ้องงานนี้อีกชื่อใดว่ามือนั้นนั้นมือนั้นเมื่อวันที่พักเบี้ยก็นอนอยู่ในห้องนอนอยู่ในห้องอันนอนอยู่ในห้องในห้องในห้องก็ห้องไมห้องอันห้องอันห้องอย่างสักกระสีห้องได้ร้อนป่ะแต่ว่าอันนี้เป็นคนจี่ฉันมักคุมสินะคือว่าอะไรตอนยู่ลาเขามักหตัวเองขาวมักคุมเสื้อผ้าละอันนี้หอร์ชใต้กับมักคุมเสื้อผ้าอันนี้บู อันนันแหละเมือนั้นจืจอได้ว่านอนอยู่ในห้องอันคุมผ้าอยอะแหละลิ้นโทรศัพท์แล้วก็ลิ้นแปปอปน,นี่ลงกันไปมากแต่ว่าแอป,ปอันนี้กับบรด้มีอย่างหลายมีแต่ลงกันมีอยู่ลมหลายคนในตอนนั้นลงฝรั่งหลายคนเด้แต่ว่ากับบรด้บดรดภาษาอังกฤษกับบรด้บรด้เก่งขึ้นหลายภาษาเพราะ,ะว่าลงกันหลายคนกับมีแต่วัวนเก่า Hello what are you doing today where are you from อ่ะบลาบลาเว้าแต่อก่วนห้วยวนเวียนอยู่แต่ conversation หรือว่าบทสนทนาอันเก่าว่าซั่นซะก็เลยภาษาอังกฤษก็บ่ได้หยังแอปนั่นก็บ่ได้ช่วยหยังแล้วก็เลยรู้สึกเบื่อเพราะว่าตอนนั้นก็เฮาก็ได้เฮ็ดเวียกอยู่อันห้องนั้นแล้วบังเอิญว่าเควินเราอันแอดอันหรือว่าส่งข้อความมามาล่มนํา แล้วก็โอเคลงกันลงมือนอยู่อันนา้ลงลงไปทักทายทักทายสบายดีแนะนําตัวเองฉันเราก็บาาอกว่าเออเอยหู่จ้กประเทศลาวเอยเคยไปประเทศลาวประเทศไทยฉันนะี่ยเราก็บอกฟังเขาเคยไปยุราว์สิบสองปีไปลาวไปไทยก็ไปกันมา,าสิบสองปีก็เจอเออเราก็ลงกันแล้วโอเคอันนี้ก็บอกว่าอันนี้ก็ไม่ได้สนใจอย่างอ่ะตอนนู้นเลก็ไม่ได้สนใจอย่างบม่ได้คิดอย่างแล้วก็อันนี้ก็บอกวา่าเอออันนี้ซิบบลินแอปอันนี้แล้ว้อซิซิดีเลตซิลบแล้วเบื่อโบยากลิ้นแล้วนี่ยบ้านเราก็บอกว่าโอเคอันคอเฟซบุ๊กมีเฟซบุ๊กบอยเราก็ทำนนี้ก็ว่ามี ้วหลังจานัางเอา Facebook ให้ละกันเราก็โทรมาหา Facebook บรได้โทรมามือทวออีกลจื่อได้่าโทรมามือที่สองบอกันล่มกันบ้ได้โดนเนาะล่มกัน,น,ลลกนแล้วนระว่างล่มกันหูบออนรงเพลงฮักกันผุนแล้วเทสรงเพลงกันอันนี้แบบตอนนั้นเวลาพักเบียแหอะอยู่ในห้องก็คือว่าเป็นแบบผู้สาวเงาเงา,งามักห้องเพลง มาของเพลงชื่อได้ว่าันนี้อัดเพลงอันเพลงไว้ไว้ฮอรอสของเทเลอร์และทรงไฮลาว say y o u sorry that face of an angel comes out just when you need นี่เราส่งเพลงนี้ให้เราแล้วลาวก็ส่งอันเพลงลาวมาให้เพลงเออเอ็งเจลซื้อไวเราเราส่งเพลงเรามาให้พุนะ่นน่ะโรแมนติกได้หนึง่งล้วส่งเพลงให้กันไปส่งเพลงให้กันมาผุนแล้วอันนี้ก็เป็นโมเมนต์ที่โรแมนติกในที่สุดที่สุดแต่อันนี้เป็นโมเมนต์ที่โรแมนติกที่สุด มาฮูทีหลังเวลาเจอกันแล้วเราว่าฟังโอ้ฟังค่อยฟังเพลงที่เจ้าส่งให้ตลอดกลมกันข้ามอันนี้ก็คือการฟังเพลงที่เราส่งให้ฟัง้มัก้มักว่าม่วนยังอยู่ในหวจนทุกมือนี้แล้วเพลงแล้วมันลปเพลงีเ้าจัน่ แล้ววันนี้หลังจากนั้นเราก็หลังจากล่มกันไปล่มกันไปลมกันมาอ่นทรงเพลงกันฟังเราก็เราก็บอกว่าสิมาล้วสิมาหาแต่เราสิไปห้าไผ่กับบางทีเราก็สิไปอยากไปเที่ยวธรรมดาองเราบางทีเราแต่เราบอกว่าตั้งใจไปหานี้ว่าสัส้น ลงกันบริโดนไดลงกันประมาณเดือนหนึ่งหรือว่าสองเดือนหรือว่าบวชเดือนแล้วก็เราก็ตัดสินใจไปหาเจอกันนะว่าเจอกันอ่ะเราตัดสินใจไปหาวันที่สาววันที่สาวเดือนเจ็ดวันที่สาวเดือนเจ็ดอันนี้ก็พักเวียกอันนี้ก็พักเวียกพักเวียกหรือว่ายุดเวียกหรือว่าขานไปเวียกสิยุดเวียกเพราะว่าสิไปเจอกันเนี่ยแล้วืจอได้วันที่สาวเดือนเจ็ดสองพันสิบหกเจอกันแล้วก็มือนานเราก็เจอกันไปอยู่ไปเจอกันอยู่อันเดินหัดหลวงอันนี้ก็ไปตั้งแต่ทางนี้เพาะอัน อันนี้เข้าไปในทางถาดแต่เราเข้าไปในทางอัน,นอยังว่าทางสนามกีฬาเราเรามาทางสนามกีฬาเจอเราจะหุ่น,นต้นเจออันเควินเจอา่าเราใส่สุดอ่าอย่าง่าเนี่ยใส่เสื้อกลามกับอันทรงทหารเจอเรากับบรด้บรด้บอด้ตัวใหญ่กันซะหลังจากเจอกันนั้นเราก็แต่ชินจับผยุมกันเลยแล้วตั้งแต่มือนั้นมาเรากับโบเคยห่างจากกันแม้แต่มือเดียว อ่าห้างจากกันมือหนึ่งก็คืออันมือที่อันนี้มือหนึ่งสองมือมื่นมือที่อันนี้กลับไปลงพระบางอันกน้อนสิมาฝรั่งเศสนี่กลับไปเอาใบอันเอกสารอย่างอาสิเลสหันแหละลังอันนี้แหละเป็นจุดที่เจอกันว่าสั้นง่ายๆบนนี้มีอย่างซับซ้อน อันนี้ก็อันนี้ก็คือว่าใจกาแต่ว่าได้เป็นทางเครื่อทาอีเทียนเจอฝรั่งแล้วก็ฝังสักนั้นก็ตัดสินใจอยู่น้ากันกัอยู่น้ากันกัคือว่าเราเจอเควินเราก็บรรยรวยบริบรรโขกเงินล่ะบรรโชว์ว่าเราเป็นฝรั่งรวยล่ะบรรนั้นเราก็เฮ็ดเบียกตัดสินใจอยู่น้ำกันเราก็เฮ็ดเบียกเลียงอันนี้อันนี้ก็มีแต่อยู่ในห้องอยู่ในห้องเราก็ไปห้องเพลงตอนกลางคืนตอาคืนห้องเพลงจนเดิกจนิดอันนี้ก็อยู่ห้องท่าบางเมืองอันนี้ก็ไปน้ำมาสิอันแหละแต่อันนี้จื่อได้ว่าอยู่กับเควิน เป็นเวียกสามเถอะหลังจากนั้นใช้ชีวิตอยู่น้ำกันอยู่ลาใช้ชีวิตน้ำกันอยู่ลาลวประมาณปีปลายแล้วก็เลยตัดสินใจย้ายมาฝรั่งเศสมาอยู่พีั้าแหละแล,แล้วก็ยูมกันจนยูทูบมือนี้ก็สีได้หกปีละเดนนี่อ้าวสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหนะ้าบ๊ายบาย